หลวงตาเจ้าค่ะ หลวงตาคะ ในวันงานอย่างเงี้ยคนมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะในขณะที่หลวงตาคล้องประคำนะคะพวกเราจะทำยังไงถึงจะ ได้อานิสงส์ผลบุญนั้นด้วยกับหลวงตาคะ
ฝากกระแสบุญไว้โมทนาบุญนะ ฝากกระแสบุญไว้ตลอดชีวิตไง
กับประคำที่หลวงตาร้อยแล้วกับคนที่รับประคำใช่ไหมคะ
ใช่ มันอยู่ที่คนเอาไปใช้
แล้ว
คนเอาไปใช้คนใช้เป็น
ที่หลวงตาร้อยแล้วกับคนที่รับประคำใช่ไหมคะ
ใช่ มันอยู่ที่คนเอาไปใช้
แล้ว
คนเอาไปใช้คนใช้เป็นก็ โอ้ชีวิตนี้จะไปไหนก็ได้ พระองค์เดียวอ่ะ หลวงพ่อให้พระหลวงตาองค์หนึ่ง รูปลักษณ์ท่านอ่ะ แล้วท่านก็บอกว่าอยากรู้เรื่องอะไร สามโลกธาตุเนี่ยให้ถามพระ องค์เนี้ย พระที่ห้อยไปเนี่ยที่ให้ไป ถามได้เลย สงสัยจะถามยังไง <laughs> กำบ่อยๆดินึกบ่อยๆอ่ะ นึกบ่อยๆกำบ่อยๆแล้วจะเข้าใจว่าถามยังไง
จะเป็นความรู้สึกขึ้นมาใช่ไหมคะหลวงตา
ถูก ใช้เวลานะฮะ ไม่ใช่วันสองวัน
อยากให้หลวงตาเล่าถึงเรื่องกองบุญของหลวงปู่เพราะว่าหนูจำได้ว่าหลวงตาเคยเล่าว่าที่ถ้ำเมืองนะนี่คือขุมพลังงานแล้วก็กองบุญของหลวงปู่มีอยู่สองที่ก็คือวัดสแกและถ้ำเมืองนะนะคะ
กองบุญหลวงพ่อมีทั่วไปตอนนี้ เพราะคนเอาไปอธิษฐานตั้งกองบุญไว้ทั่วๆไปเพราะเขาต้องการบุญเขาอะ ไปอยู่กับท่านด้วยไง การจะไปตั้งกองบุญคือ ไปตั้งตามวัตถุที่ยาว อย่าง รอยพระบาทรอยพุทธบาท หรือพระองค์ใหญ่ หรือโบสถ์วิหารเนี่ยประมาณนี้พุทธรูปองค์ใหญ่ๆเนี่ยประมาณ คนจะตั้งกองบุญได้คนต้อง
ที่
สัมผัสได้นะ
แล้วอย่างคนที่ยังตั้งไม่เป็นล่ะคะหลวงตาต้องทำยังไง
ถ้าไม่เป็นก็สวดมนต์ไปก่อนไง ก็ยังไม่เป็นนะ ก็สวดไปก่อนจนกว่ามันจะเข้า จนกว่าจะเข้าถึงอ่ะ การสวดมนต์คือการเข้าถึงอ่ะ เข้าถึงพลังงานเข้าถึงความรู้สึกของ พระ ความรู้สึกของบารมีจักรพรรดิหรือ บุญจักรพรรดิหรือบารมีหลวงปู่ ประมาณนั้นแหละ มันจะมีความรู้สึกว่าเราจะเอาไปใช้ได้ยังไงอ่ะ มันก็มีเรียนทางโลกกันแหละ เรียนทางโลกจะเรียนอะไรก็ตามอ่ะ ก็เอามาเป็นประโยชน์ในอนาคตอ่ะ เรียนเนี่ยเรียนธรรมะเหมือนกันเอามาเป็นประโยชน์เหมือนกันอ่ะ แต่เรียนธรรมะเนี่ยมันประโยชน์ไกลไง หลายภพชาตินั่นอ่ะไม่ชาติเดียว แต่เรียนโลกเนี่ยมันชาติเดียว ถึงหลายชาติก็ติดโลกกันแหละ แต่เรียนธรรมะมันไม่ติด รู้มันไม่ติด มีสุขก็ไม่ติดมีทุกข์ก็ไม่ติดนั่นแหละ
แล้วมีคนที่บอกว่าสวดมนต์ไปมีความรู้สึกว่าดีก็ไม่เอาไม่ดีก็ไม่เอา
ถูก
เขาก็เลยมีแล้วก็อยากจะอยู่คนเดียวนะคะหลวงตา
ก็ถูก คำว่าดีไม่เอาหรือไม่ ดีก็ไม่เอาไม่ดีก็คือเขาอยู่ปัจจุบันกรรม คนไปอยู่ปัจจุบันกรรมได้บ่อยๆเนี่ยไม่เกิดนะ อารมณ์ของคนที่ไม่เกิดคือไม่มีอนาคต ไม่มีอดีตมันอยู่ที่ปัจจุบัน มันจะอยู่เงียบๆ
ก็ให้ทำไป
ใช่
เรื่อยๆ
แล้วก็จะรู้สึกว่า จะพิจารณา กิเลสตัณหาอุปทานตัวเองได้ยังไง จะห่างมาได้ยังไงประมาณนั้น
แล้วอีกท่านหนึ่งบอกว่าไปถ้ำศรีวลีมาพอกลับมาแล้วก็มาครึ่งหลับครึ่งตื่น ว่ามีผีตามมาแล้วก็มาพอดรักกันให้เห็นนะคะหลวงตาอย่างนี้เขาต้องทำยังไงอะคะ
อ้าวก็ถูกแล้วผีมันไปจากคนนะ มันเป็นภาพที่เขามีความผูกพันกับเขาอะไรแหละ
แล้วคนที่ฝันเนี่ยต้องทำยังไงคะเจ้าตัว
ไม่รู้ทำไงเลย <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ แผ่ย้อนหลัง ปกติเวลาฝันเนี่ยหลวงพ่อให้แผ่ย้อนหลัง ให้นึกถึงท่านแล้วก็แผ่ย้อนหลังไป ไม่มีอะไรฮะ มันเป็นนิมิตเฉยๆมันไม่กับว่าฝันมันไม่ต่างกันหรอกนะ แต่นิมิตเนี่ยเวลาเราสวดมันขึ้นมาเอง แต่ฝันเนี่ย มันก็มาเองเหมือนกันนะ เพราะปกติเรานอนเนี่ยไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ ยิ่งความฝันยิ่งแล้ว แต่ที่เราไปพระศิวลีเนี่ย เพราะเราไปบันทึกตรงนั้นมาแล้วมานอน ที่พอมานอนแล้วเนี่ยอารมณ์สุดท้ายที่มันหลับมันก็ไปที่พระศิวลีไง มันก็เลยไปฝัน
หลวงตา